สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วังพญานาคสี่ตระกูล พุทธอุทยานหลวงปู่สด หรืออุทยานพญานาคค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านคลองชัน ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เป็นอุทยานที่สร้างขึ้นโดยนายณรงค์เพียรผักแว่นหรือช่างเอ๋ ช่างปั้นงานศิลปะฝีมือเอกค่ะ โดยแรกเริ่มนั้นช่างเอ๋ได้นิมิตเห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบ่อน้ำขนาดใหญ่ จึงได้ริเริ่มทำตามนิมิตของตน บูรณะที่นารกร้างให้กลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ และปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่บ่อน้ำนี้ค่ะ ต่อมาได้นิมิตอีกว่าพบเห็นพญานาคสี่องค์อยู่ที่ริมบ่อน้ำหลังหลวงปู่สด เกิดเป็นปณิธานในการสร้างรูปปั้นพญานาคเพิ่มอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งพญานาคทั้งสี่แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ดังนี้ค่ะ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำค่ะ ด้วยความสวยงามรวมถึงประชาชนที่มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องพญานาค และประชาชนที่ต้องการจะมาสักการะรูปปั้นหลวงปู่สด จึงเดินทางมาที่นี่ และล่ำลือกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นคำชะโนดสามค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นอุทยานพญานาคนะคะ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคทั้งสี่ตระกูล อยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนสัตว์นะคะ ก็จะมีสวนสัตว์เล็กๆให้เด็กๆสามารถมาให้อาหารสัตว์ได้ค่ะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ